สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Alba รุ่น Automatic กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Alba เรือนนี้นะครับก็เป็นนาฬิกาในรหัส เอ แอล สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานจากทาง Alba นะฮะ แล้วก็ผมว่ามันมีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างนะที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เริ่มจากตัวหน้าปัดนะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นหน้าปัดสีดำนะฮะ แล้วก็มีความ sunburst เบา ๆ นะครับ เห็นริ้วอยู่บ้างนะเวลาหมุนเจอแสงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมี detail แบบค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ตรง marker ทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเขี้ยวแหลม ๆ มาแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเลข สาม หก เก้า สิบสอง เป็นตัวเลขกำกับไว้นะฮะ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมว่าแบบค่อนข้างจะประหลาดตามากๆนะครับ ก็คือลงเลข สาม ตรงนี้ คือมันเป็นเลขที่แบบมีการตัดหัวเลข สาม ไปนิดนึงนะครับทำให้ดูแบบเป็นเลขที่ไม่ค่อยเต็มเลขเท่าไหร่อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็น detail อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ มันดูแบบขัดหูขัดตาแล้วก็ดูแปลกตาไปอยู่บ้างนะฮะ แล้วก็ช่องวันที่เนี่ยเป็นช่องที่แบบพื้นหลังเป็นสีขาวด้วย มันก็เลยดูเด่นขึ้นมาประมาณนึงเลยนะฮะ คือไอ้ด้านขวาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะขัดกันไปเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยผมว่าตัวอักษรก็ค่อนข้างจะเยอะนะ มีทั้ง automatic นะฮะ water resist นะครับห้าบาร์อะไรแบบนี้ทำให้ด้านล่างเนี่ยมันเหมือนมีอะไรกองๆอยู่แบบค่อนข้างจะเยอะไปหน่อยนะฮะ แล้วก็ส่วนตัว marker เนี่ยถ้าเกิดเราหันข้างๆนะครับ เราจะไม่ได้เห็นนะว่า marker ต่างๆเนี่ยมันมีความนูนอะไรขึ้นมาเท่าไหร่นะ มันเหมือนเป็นการสกรีนสีเงินลงไปแบบบางๆนะครับทำให้แบบมันอาจจะดูแบบไม่ได้มีมิติ คือถ้าเกิดมองไกลๆเนี่ยผมว่าโอเคมากเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเริ่มมาเพ่งที่ detail นะ ตัวหน้าปัดเนี่ยผมว่ามันอาจจะดูแบนเรียบแล้วก็ดูแบบไม่ได้มีราคาขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเอาจริงก็โอเคยอมรับได้นะครับ เพราะว่านาฬิการาคามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แพงมากอยู่แล้วนะฮะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเรือนเนี่ยเขามีรูมาให้นะครับ คือไอ้เม็ดกลมๆด้านนอกเนี่ยตรงที่มันอยู่หลัง marker นะฮะ แล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยมีรูมาให้ที่เวลาเข้าที่มืดอ่ะก็จะเรืองแสงขึ้นมาประมาณนึงนะฮะ ไม่ได้ให้รูมาเยอะมากนะครับ แต่ก็ถือว่าพอใช้งานในที่มืดได้นะฮะ กระจกก็เป็น mineral crystal นะครับ แล้วก็การตัดแสงสะท้อนเนี่ยผมว่าทำได้กลางๆนะฮะ ดูบางมุมก็เห็นหน้าปัดได้ชัดดีนะฮะ แต่ถ้าเกิดเจอฝ้าเต็มๆเนี่ยก็เอาไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนฟังก์ชันเรือนนี้เม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะฮะ แล้วก็ไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะฮะ เครื่องของเรือนนี้ก็เรียกว่าเป็นเครื่องแบบตระกูลล่างสุดเลยของ automatic จากทาง Alba แล้วก็ Seiko นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดจะขึ้นลานนะฮะก็ต้องอาศัยการใส่บนข้อมือนะฮะ การแกว่งไปแกว่งมาอะไรแบบนี้แทนนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยดึงมาทีนึงนะฮะ แล้วก็หมุนลงเนี่ยเพื่อตั้งวันที่มันเป็นชื่อนะฮะ แล้วก็หมุนขึ้นเนี่ยเพื่อตั้งวันที่ที่มันเป็นตัวเลขนั่นเองนะฮะ ดึงออกมาทีนึงก็เป็นการหมุนตั้งเวลา อันนี้ฟังก์ชันง่ายๆเลย ส่วนตัวเคสเนี่ยทำมาค่อนข้างจะมี layer เยอะเหมือนกันนะฮะ อย่างตัวขอบ bezel เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีแบบขอบ สอง ชั้นมาแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็น detail อย่างหนึ่งที่ทำให้เวลามองจากด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเป็นริ้วๆขอบๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมาดูทรงเคสเนี่ยผมว่าทรงของเคสทำได้ดีมากนะครับ เป็นทรงที่แบบค่อนข้างจะเพรียวแล้วก็ตัดมาตรงๆ แบบมีความ modern ประมาณนึงนะฮะ ซึ่งดีไซน์แบบนี้เห็นแวบแรกเนี่ยตอนแรกผมไปนึกถึง Grand Seiko เลยนะฮะ คือไม่ต้องไปพูดถึงคุณภาพการขัดเงาหรือคุณภาพการผลิตนะฮะ เอาแค่แบบรูปทรงแล้วก็เหลี่ยมมุมที่แบบมันมีการแทงมาตรงๆแบบนี้ แล้วก็มีการหักเข้าไปด้านในแบบนี้ที่มันเป็นการขัดเงาอย่างเงี้ย จะเจอได้ใน Grand Seiko บางรุ่นเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นทรงที่สวยดีนะ ผมถือว่าชอบตรงนี้พอสมควรเลยนะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยเขาก็มีการเปิดโชว์เครื่องมาให้ด้วยนะฮะ แน่นอนว่าเครื่องเขาก็แบบไม่ได้เทพอะไรมากนะครับ เป็นเครื่องแบบตระกูลล่างสุดเลยแหละของทาง Seiko นะ ก็ไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรนะฮะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีหลายๆคนที่แบบเวลาเห็นเครื่องอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีกว่าเป็นฝาหลังทึบๆนะครับ จะให้ความรู้สึกดูแพงขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนะฮะ ส่วนตัว case size เนี่ยนับว่าเป็นเรือนที่ค่อนข้างจะมีความใหญ่โตประมาณนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสี่สิบสอง มิลเลย ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดหนึ่ง มิลนะฮะ ส่วน lug to lug อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสาม มิล ส่วนของสายเนี่ยให้มาเป็นแบบเหล็กพับนะครับ แต่ก็มีการขัดเงามาแบบหลาย ๆ ส่วนที่ค่อนข้างจะดูดีนะ ข้อกลางเนี่ยก็จะมีขอบที่มันเงาๆแบบนี้นะฮะ ลักษณะสายแบบนี้มันก็จะดูเป็นสายแบบสไตล์ dress watch นะฮะ ใส่ใช้งานไปงานทางการ หรือว่าใส่เป็นแบบ casual watch ไปงานสุภาพอะไรแบบนี้ได้เลยนะฮะ ไม่มีปัญหาเลย ส่วนตัว buckle ก็มาเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มี micro adjust มาให้ สาม รูนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอแล้วแหละสำหรับการปรับสายนะครับ โดยที่เรือนนี้นะฮะตัดสายได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นนาฬิกาไซส์ใหญ่นะ แต่ว่าสามารถตัดสายได้จริงๆเนี่ย คนที่ข้อมือประมาณสัก สี่ นิ้วเนี่ยผมว่าเผลอๆยังใส่ได้เลยนะ คือข้อมือของผมเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะ ฝั่งเนี้ยยังเหลือให้ตัดอีก สอง ข้อนะครับ แล้วก็ micro adjust เนี่ยยังสามารถขยับเข้าไปได้อีก สอง รูนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบข้อมือเล็กๆนะฮะ และอยากได้นาฬิกาไซส์ใหญ่ๆอ่ะ แต่กลัวใส่ไม่ได้นะฮะ ผมว่าเรือนนี้ค่อนข้างจะแก้ปัญหานั้นได้ดีเลยนะครับ แต่แน่นอนว่า end link เนี่ยก็ยังเป็นแบบเหล็กพับแบบนี้อยู่นะฮะ ซึ่งก็ตามราคานาฬิกานะครับ สายเนี่ยพอมันเป็นเหล็กพับแบบนี้นะ เวลาใส่ๆไปอ่ะ มันก็จะได้ยินเสียงแบบนี้แก๊ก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 มีความโยกเยก มีความแบบเขย่าเขย่าอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้ดูแน่นหนามากเท่ากับพวกสายสไตล์ Oyster นะฮะ ขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะครับ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่เต็มข้อไม้ข้อมือดีนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆในราคาประมาณสัก สามพัน ต้นๆ อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีนะฮะนาฬิกาที่แบบมันเป็น automatic แล้วก็ case size เนี่ยประมาณ สี่สิบสอง มิลอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนมากอ่ะเราจะเจอนาฬิกาเดรสที่ case size ประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด อะไรแบบนี้ อย่าง Seiko ตระกูล เอส เอ็น เอ็กซ์ เอส หรือว่า เอส เอ็น เค แอล อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ถึง สี่สิบ มิลกันนะฮะ แต่ตัวเนี้ยนับว่าเป็นตัวหนึ่งที่คนที่ต้องการนาฬิกา case size ใหญ่ๆหน่อยอ่ะดูไม่ได้แบบเดรสจัดมากๆ ยังดูมีความ Sport มีความ oversize อยู่บ้างอ่ะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดให้เทียบกับทาง Seiko นะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นแบรนด์ลูกของเขาอะนะครับ มันก็อาจจะเทียบกันตรงๆไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดพูดถึง Seiko นะ ผมจะมองว่าหลายๆอย่างของ Seiko เขาก็ดีกว่าเรือนนี้นะฮะ แต่ Alba เนี่ยมันก็จะชดเชยด้วยความแปลกใหม่นะ ความที่แบบไม่ได้เหมือนกับ Seiko เป๊ะๆนะฮะ แล้วก็ใครที่แบบเริ่มเบื่อเบื่อ Seiko แล้วอ่ะ ผมว่า Alba เนี่ยหลังๆมาทำได้ค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ลองไปดูหลายๆเรื่องของเขานะ ผมว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับว่าจะให้มันแบบเดรสขึ้นกว่านี้นะ จับเปลี่ยนเป็นสายหนังเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ lug size ของเรือนนี้นี่ก็อยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ อันนี้เป็นสายหนังจระเข้แบบลูกผสมนะครับ คือด้านหลังเนี่ยจะเป็นยางนะฮะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นหนังจระเข้เทียมนะครับ ซึ่งก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูหรูหรามากขึ้นนะฮะ แล้วก็มีความเดรสมากขึ้นด้วย แต่ก็ยังใส่สบายอยู่นะครับ อ่ะก็จะดูเป็นนาฬิกาแบบ dress watch มากขึ้นแหละ ขึ้นข้อแล้วก็ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ ถือว่าเข้ากันกับสายหนังจระเข้ได้ดีมากๆนะครับ เป็นนาฬิกาใส่ไปแบบงานทางการงานหรูๆได้เลยนะ ถือว่า ดูสวยงามดีมากนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคนที่ข้อมือใหญ่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะชอบมากนะครับ เพราะว่า case size เนี่ยมันดูใหญ่โตนะ แล้วก็ดูตันๆ เวลาขึ้นข้อเนี่ยมันดูแบบทะมัดทะแมงดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองไปใส่หนังแบบเรียบๆสไตล์วินเทจให้ดูด้วยอีกหน่อยนะครับ พอจับใส่สายหนังแบบวินเทจนะฮะก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ความเดรสก็จะลดลงประมาณนึงนะฮะ แต่ก็จะได้ความ casual เข้ามาแทน ดูแบบใส่สบายใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นนะฮะ ผมว่าหลายๆคนก็จะชอบลุคแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดูแบบสบายตามากขึ้นน่ะ ไม่ได้ดูจริงจังดูหรูหราแบบเด่นอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ใครที่กำลังหานาฬิกาออโต้นะฮะที่ case size มันสักประมาณ สี่สิบเอ็ด มิล สี่สิบสอง มิลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่ได้อยากจะลงทุนมันมากนะฮะ อยากจะลองใส่ใช้งานดูเนี่ย ผมว่าเรือนนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะฮะว่านาฬิกาออโต้ที่ราคามันแบบไม่ได้สูงมากอ่ะ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเรื่องความเที่ยงตรงนะฮะ คือมันจะแบบไม่ได้ตรงเป๊ะนะ วันหนึ่งเนี่ยเวลามันอาจจะคลาดเคลื่อนได้เกือบเกือบหนึ่งนาทีเลยนะครับ ก็ต้องมาคอยปรับคอยหมุนตั้งเวลากันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ต้องรู้กันไว้ก่อนนะครับว่านาฬิกาออโต้ราคาที่แบบมันหลักไม่กี่พันอ่ะ มันก็จะเจอปัญหาแบบนี้กันทุกเรือนเลยนะฮะ ส่วนเรื่องราคาของเรือนนี้จากป้ายนะฮะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ แต่ซื้อจาก Lazada เนี่ยมันประมาณสัก สามพัน กลางๆเท่านั้นนะฮะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปดูในลิงก์กันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะฮะในราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้ case size ใหญ่ประมาณนี้นะ วัสดุเป็น stainless steel แล้วก็ชื่อชั้นที่แบบเป็นเครือลูกของ Seiko ด้วยเนี่ย ผมว่าก็โอเคใช้งานได้เลยนะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ